สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน สามก๊กในตอนที่ สามสิบสี่ ในตอนนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราว การวางแผนและกลศึกของจูกัดเหลียง หรือขงเบ้ง ผู้เป็นมันสมองคนใหม่ของเล่าปี่ ซึ่งเริ่มจากการประเมินสถานการณ์ของซุนกวน เจ้าเมืองกังตัง และนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญมากมาย ทั้งการปราบปรามของจอ และความขัดแย้งภายในกังตัง ที่เผยให้เห็นถึงความซับซ้อนของอำนาจ และการเมืองในยุคสามก๊ก อยู่มาวันหนึ่ง ขงเบ้งได้กล่าวกับเล่าปี่ว่า บัดนี้โจโฉได้ขุดสระใหญ่แห่งหนึ่ง ชื่อว่าเหียนหมูตี้ อยู่ในเมืองกีจิ๋วเพื่อฝึกซ้อมทหารให้ชำนาญในการรบทางเรือ เห็นทีจะยกทัพไปตีเมืองกังตังเป็นมั่นคงแล้ว ขอให้ท่านจัดคนไปสืบราชการเมืองกังตัง ว่าจะรู้จัดแจงบ้านเมืองพรั่งพร้อมอยู่แล้วหรือไม่ เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็เห็นด้วย จึงสั่งให้คนออกไปสืบข่าวณเมืองกังตังฝ่ายซุนกวน เจ้าเมืองกังตัง ผู้มีน้ำใจโอบอ้องตารีต่ออาณาประชาราษฎรทั้งปวง ได้สร้างตึกใหญ่ตึกหนึ่ง ไว้เป็นที่พำนักแก่ราษฎรผู้มีสุขทุกข์ และตั้งเก่าโยงกับเตียวเหียน เป็นผู้ใหญ่สำหรับรับรองผู้มีปัญญาที่ไปมา ทำให้เขาสามารถรวบรวมผู้คนได้เป็นจำนวนมากเขายังได้แต่งตั้งผู้มีสติปัญญาเก้าคนเป็นที่ปรึกษา และนายทหารผู้เก่งกาจอีกห้าคน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือลิบอง นายทหารผู้มีความสามารถ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการศึกครั้งนี้ เมื่อครั้งพระเจ้าเฮียนแต้เสวยราชสมบัติได้เจ็ดปี โจโฉได้มีหนังสือมาถึงซุนกวน โดยมีใจความให้ส่งบุตรไปถวายพระเจ้าเฮียนแต้เพื่อทำราชการในเมืองหลวงเป็นความชอบซุนกวนจึงปรึกษามารดา มารดาของซุนกวนจึงให้หาเตียวเจียวและเตียวยี่เข้ามาปรึกษาเรื่องนี้ เตียวเจียวเห็นว่าเป็นการกระทำตามธรรมเนียมโบราณ หากไม่ส่งบุตรไป โจโฉก็จะถือเป็นเหตุยกทัพมาตี แต่เจียวยี่กลับแย้งว่า ทุกวันนี้ตัวท่านก็ได้เป็นใหญ่ในเมืองกันตัง มีเมืองขึ้นถึงหกหัวเมือง ทหารก็พลักพร้อมมีความรักใคร่ท่าน อันหนึ่งเสบียงอาหารก็มั่งคั่งบริบูรณ์อยู่การจะคิดย่อท้อกลัวโจโฉนั้นหาควรไม่ หากท่านส่งบุตรไปก็เหมือนเอาบุตรไปเป็นคนจำนำไว้ เบื่อหน้าไปจะได้ความเดือดร้อนเป็นอันมาก ขอท่านอย่าได้ส่งไป ถึงแม้ว่าโจโฉจะยกกองทัพมาตีเมืองเรา ก็จะสู้กันกว่าจะสิ้นคิดคิด นางมอหูหยินผู้เป็นมารดา และซุนกวนได้ฟังจิวยี่ว่าดังนั้นก็เห็นชอบด้วย จึงตอบปัดคำสั่งของโจโฉไปคนถือหนังสือกลับไปแจ้งโจโฉ โจโฉโกรธจัด จึงจัดจางกองทัพจะยกไปตีเมืองกังตัง แต่ติดพันอยู่กับการรบกับกองทัพฝ่ายเหนือ จึงต้องระงับการยกทัพมาแต่ครั้งนั้น ครั้นรุ่งขึ้นปีใหม่ เป็นเดือนสิบสอง ซุนกวนจึงยกทัพเรือไปตีหองจอ หวางจู ซึ่งเป็นเจ้าเมืองกังแฮ ได้รบพุ่งกันในท้องทะเลเป็นสามารถ หองจอไม่อาจต้านทานได้ก็แตกพ่ายเข้าเมืองเล่งโฉ ทหารของซุนกวนลงเรือเร็วไล่ตามเข้าไปถึงปากคลองเมืองกังแฮกำเล็งทหารของหองจอได้เข้าต้านทานและยิงเกาทันมาถูกเล่งโฉนายทัพเรือของซุนกวนตายเล่งพองบุตรชายของเล่งโฉผู้มีอายุเพียงสิบห้าปีแต่มีกำลังสามารถได้เข้าชิงศพเล่งโฉบิดาได้ขณะนั้นลมว่าวพัดลงหนักกองทัพเรือของซุนกวนไม่อาจฝ่าลมไปได้จึงต้องถอยทัพกลับมาเมืองในเวลาเดียวกันนั้นซุนเซียนน้องชายของซุนกวนซึ่งไปกินเมืองปังเอียนมีใจหยาบช้าและเสพสุราอย่างหนักมิได้ปราณีแก่ขุนนางทั้งปวงและลงโทษตีโบยต่างๆอีหลำและใต้อ้วนผู้เป็นปลัดมีใจโกรธแค้นจึงไปคบคิดกับเปียนหองซึ่งเป็นคนสนิทของซุนเซียนคิดจะฆ่าซุนเซียนครั้นถึงกำหนดเข้าปีใหม่ซึ่งเป็นประเพณีที่ขุนนางทั้งปวงจะเข้ามาคำนับซุนเซียนจึงให้จัดเตรียมโต๊ะที่จะเลี้ยงขุนนางนางชีหูหยินภรรยาของซุนเซียนซึ่งรู้ในการเสี่ยงทายว่าดีและร้ายได้เสี่ยงทายดูและทราบว่าเช้าวันพรุ่งนี้สามีจะเคราะห์ร้ายจึงเตือนซุนเซียงว่าเวลาเช้าท่านจะออกเลี้ยงโต๊ะขุนนางที่ศาลากลางเหมือนอย่างทุกครั้งนั้นท่านอย่าออกไปเลยเคราะห์ร้ายนักอยู่ ซุนเซียงได้ฟังดังนั้นก็ไม่เชื่อ ถึงเวลาเช้าก็ออกไปเลี้ยงขุนนางณศาลากลาง ครั้นขุนนางคำนับและกินโต๊ะเสร็จแล้วต่างคนต่างไปซุนเซียงก็กลับเข้ามาพอถึงประตูจะเข้าไปข้างในเปียนหงคนสนิทซึ่งเดินมาข้างหลังเห็นซุนเซียงประมาทมิได้ระวังตัวก็ชักดาบที่ซ่อนมาฟันซุนเซียนล้มลงตายอยู่กับประตู อีหลำและไต้อวนก็กลับจับเปียนหงว่าเป็นขบฏทำร้ายแก่ซุนเซียนให้เอาไปฆ่าเสียแล้วก็เก็บเอาข้าวของทรัพย์สมบัติของซุนเซียนรวมไว้ อีหลำให้หาตัวนางชีหูหยินมาแล้วกล่าวว่าบัดนี้เปียนหงคิดมิชอบเป็นขบฏฆ่าสามีท่านเสียข้าพเจ้าได้แก้แค้นแทนท่านให้เอาเปียนหงไปฆ่าเสียแล้วตัวท่านเป็นผู้หญิงควรจะปฏิบัติตามเราหากมิยอมเป็นภริยาเราเราก็จะฆ่าเสีย นางชีหูหยินจึงทำกลอุบายตอบว่าตัวข้าพเจ้าเป็นหญิงหาสามีมิได้เป็นที่คนทั้งปวงดูหมิ่นซึ่งท่านเมตตาจะเลี้ยงข้าพเจ้าเป็นภริยานั้นก็ควรอยู่แล้วแต่ทว่าผัวข้าพเจ้าตายใหม่ๆใจยังไม่ปกติขอท่านได้งดก่อนข้าพเจ้าจะแต่งโต๊ะเซ่นไหว้สามีตามประเพณีแล้วจึงจะปฏิบัติตามท่าน อีหลำได้ฟังดังนั้นมีความยินดีนักก็กลับยังที่อยู่นางชีหูหยินจึงให้คนลอบออกไปหาซุนโกและเป่าเอิงซึ่งเป็นคนเก่าของซุนเซียงเข้ามาแล้วร้องไห้บอกว่าบัดนี้อีหลำและใต้อ้วนสองคนนี้คิดอ่านให้เปียนหงฆ่าซุนเซียงถึงแก่ความตายแล้วเก็บกอทรัพย์สิ่งของทั้งปวงไว้เป็นอาณาประโยชน์แล้วมิหนำซ้ำจะมาข่มเหงเอาตัวเราไปเป็นภริยาอีกเล่าบัดนี้เราจะทำเป็นว่ากล่าวอ้อนวอนไว้มิให้ขัดใจ แล้วตัวท่านทั้งสองเป็นที่รักใคร่ไว้วางใจจงได้อนุเคราะห์แก่เราเหมือนเอ็นดูซุนเซียนผู้ตายให้มีหนังสือบอกไปถึงซุนกวนผู้เป็นที่ให้แจ้งเหตุผลท่านนี้ด้วยแล้วตัวเราก็จะคิดอ่านเพทุบายฆ่าอีหลำและไตอวนสองคนนี้เสียให้ได้ซุนโกและเปาเอิมได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่าข้าพเจ้านี้เป็นข้าเก่าของซุนเซียนซุนเซียนได้เอ็นดูกรุณาคุณหาที่สุดมิได้ครั้นรู้ว่าอีหลำและไต้อวนทำร้ายแก่สามีท่านก็คิดจะแก้แค้นแทนคนอยู่แล้วก็ลาออกมายังที่อยู่จึงแต่งหนังสือตามเหตุผลทั้งปวงให้คนถือไปแจ้งแก่ซุนกวน ครั้นรุ่งขึ้นวันหนึ่งนางชีหูหยินให้หาซุนโกและเป่าเอินเข้ามาแอบอยู่ริมเตียงนอนจึงแต่งโต๊ะเซ่นไหว้สามีตามประเพณีเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวทำกิริยาประดุจมีความยินดีที่จะมีสามีใหม่ฝ่ายอีหลำครั้นแจ้งกิตติศัพท์ว่านางชีหูหยินแต่งโต๊ะเส้นผีแล้วแต่งตัวคอยท่าอยู่ครั้นเวลาค่ำนางชีหูหยินจึงให้ไปเชิญอีหลำมากินโต๊ะแกล้งรินสุราให้เสพเมาแล้วก็ทำเป็นประหนึ่งรักใคร่ประคองตัวเข้าไปข้างในแล้วซุนโกและเปาเอินก็ถอดดาบวิ่งมาฟันอีหลำถึงแก่ความตายแล้วนางชีหูหยินจึงให้คนไปบอกไต้อ้วนว่าวันนี้เป็นวันดีขอเชิญท่านไปกินโต๊ะไต้อ้วนสำคัญว่าจริงก็รีบมาครั้นถึงประตูข้างในซุนโกและเปาเอิมก็จับตัวฆ่าเสียแล้วก็คุมทหารรีบไปจับบุตรภรยาและพรรคพวกของอีหลำและไต้อ้วนฟันเสียสิ้น นางชีหูหยินก็ให้ตัดศีรษะอีหลำและไต้อ้วนไปเซ่นไหว้คำนับไว้ที่หน้ากุฏิศพสามีฝ่ายซุนกวนครั้นแจ้งในหนังสือนั้นแล้วก็มีความโกรธนักจึงยกทหารรีบมาเมืองตังเอียนแจ้งว่านางชีหูหยินคิดฆ่าอีหลำและไต้อ้วนเสียแล้วก็มีความยินดีจึงตั้งให้ซุนโกและเปาเอินอยู่รักษาเมืองตังเอียนแล้วจัดแจงบ้านเมืองเสร็จแล้วก็รับนางชีหูหยินเข้าเป็นน้องสะใภ้จนพระเจ้าเฮียนเต้เสวยราชสมบัติได้สิบสองปีถึงเดือนสิบสองข้างขึ้นนางมอฮูหยินผู้เป็นมารดาของซุนกวนเป็นโรคป่วยหนักลง จึงให้หาเทียวยี่กับเทียวเทียวเข้ามาแล้วสั่งว่า แต่ก่อนเราเป็นชาวเมืองตองหล่อบิดามารดาตายเป็นกำพร้าเลี้ยงกันอยู่แต่พี่น้องสามคนแล้วมาได้ซุนเกียนเป็นสามีจนเกิดบุตรถึงสี่คนและเมื่อเราจะตั้งท้องซุนเซ็กผู้เป็นบุตรหัวปีนั้นเราฝันเห็นว่าดวงพระจันทร์อยู่ในครรภ์และเมื่อซุนกวนจะเข้าท้องนั้นฝันเห็นว่าดวงพระอาทิตย์เข้าอยู่ในท้องหมอทำนายว่าบุตรท่านทั้งสองนี้นานไปจะได้เป็นใหญ่และซุนเซ็กก็อายุน้อยถึงแก่ความตายเสียก่อนเมื่อจะใกล้ตายก็มอบเมืองกังตังไว้แก่ซุนกวนผู้น้องให้เป็นเจ้าเมืองบัดนี้ตัวเราป่วยหนักเห็นจะไม่คงชีวิตอยู่จะลาท่านทั้งสองแล้วแม้ว่าเราหาบุญไม่ท่านต้องได้เอ็นดูช่วยอนุเคราะห์สั่งสอนซุนกวนสืบไปด้วยความชอบอย่าทิ้งเสียเลยแล้วนางมอหูหยินจึงสั่งแก่ซุนกวนว่า แม้สื่อไปเมื่อหน้าเจ้าจะทำการสิ่งใดจงปรึกษาหารือด้วยเตียวยี่และเตียวเจียวซึ่งเป็นผู้ใหญ่ให้รู้จักผิดและชอบอย่าถือทิฐิมานะจงคารวะนับถือท่านทั้งสองนี้เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่อย่าได้ทำการแต่อำเภอใจอันหนึ่งนางงอกกไทยน้องของเราผู้เป็นแม่น้าของเจ้านั้นหากแม่ตายแล้วก็อย่าได้ละเมินเสียจงตั้งใจอุปถัมภ์บำรุงปฏิบัติรักษาดุจตัวของแม่อันหนึ่งน้องหญิงซึ่งร่วมบิดาของเจ้านั้นจงตั้งใจเลี้ยงรักษาไว้ให้ปกติด้วยหากจะให้มีสามีเจ้าจงพิเคราะห์ดูผู้ใดมีสติปัญญาจึงยกให้เป็นภรรยา ครั้นสั่งสอนซุนกวนแล้วนางงอฮูหยินจึงสิ้นใจซุนกวนจึงตั้งการสอบตามธรรมเนียมแล้วให้ก่อกุฏิฝังไว้ฝ่ายโซหุยซึ่งเป็นทหารของหองจอเห็นกำเหลงเสียใจไม่สบายดังนั้นจึงเข้าไปว่าแก่หองจอว่าขอให้ท่านเอาใจกำเหลงไว้ให้เป็นนายทหารอยู่ณเมืองเอียนกวนซึ่งขึ้นแก่เมืองกังแฮนั้นหองจอก็ยอมโซหุยจึงพาตัวกำเหลงมากินโต๊ะแล้วบอกว่าเราช่วยว่ากล่าวเสนอความชอบให้ท่านบัดนี้หองจอให้ท่านเป็นนายทหารอยู่ณเมืองเอียนกวนและตัวท่านก็เป็นชาติทหารจงพิเคราะห์ดูให้ประจักษ์ใจเถิดใช่ว่าเดือนวันนี้จะอยู่ท่าก็หามิได้ครั้นจะนิ่งอยู่เล่าท่านก็จะแก่ชราลงทุกวันซึ่งท่านจะไปเป็นนายทหารนั้นจงเร่งคิดตั้งตัวให้ได้ครั้นกำเหลงมาอยู่ณเมืองเอียนกวนเห็นได้ทีแล้วจึงมาว่ากล่าวจะขอมาอยู่ทำราชการด้วยท่านบัดนี้กำเหลงก็มาด้วยแต่เกรงอยู่ว่าท่านจะมีใจพยาบาทเมื่อครั้งท่านยกไปจะจับหองจอและกำเหลงช่วยแก้ไขเอาเกาทันยิงเล่งโฉถึงแก่ความตายกำเหลงจึงพาหองจอหนีไปรอดลิบองกล่าวต่อว่าข้าพระเจ้าจึงตอบว่าอันน้ำใจท่านมิได้พยาบาทและประการหนึ่งในท่ามกลางสงครามต่างคนต่างอาสานายทำศึกจะเอาชัยชนะและเนื้อความทั้งนี้ข้าพระเจ้าได้รับคำกำเหลงมาแล้วท่านจงมีใจเอ็นดูข้าพระเจ้าอย่าให้เสียวาจา ซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงกล่าวว่าการทั้งปวงซึ่งท่านได้รับคำกำเหลงมานั้นอย่าได้วิตกเลยหากเราได้กำเหลงมาไว้ด้วยแล้วอันของจอนั้นอุปมาเหมือนอยู่ในเงื้อมมือเราแล้วก็ให้ลิบองออกไปพากำเหลงเข้ามากำเหลงคำนับซุนกวนซุนกวนจึงกล่าวกับกำเหลงว่าซึ่งท่านสมัครมาอยู่ด้วยเรานี้ก็สมความประสงค์ที่เราคิดไว้การสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งได้ผิดพลั้งกันมาแต่ก่อนนั้นเรามิได้พยาบาทท่านท่านจงตั้งใจทำราชการโดยสุจริตเถิดเราจะเลี้ยงให้ถึงขนาดท่านจงเร่งคิดอ่านกำจัดของจอเสียให้ได้กำเหลงจึงตอบว่าครั้งนี้โจโฉก็ตั้งตัวเป็นใหญ่หลวงฝ่ายเล่าเปียวนั้นเป็นคนโลเลและความคิดก็น้อยบัดนี้ตัวก็แก่ชราแล้วท่านจงเร่งยกไปรบเอาเมืองเกงจิ๋วเสียให้ได้ก่อนหากละไว้ช้าเห็นโจโฉจะยกกองทัพมาตีเอาเมืองเกงจิ๋วได้ การทั้งปวงซึ่งท่านจะคิดทำนั้นก็จะลำบากแก่ทหารหากท่านเห็นด้วยเมื่อจะยกไปตีเมืองเกงจิ๋วนั้นจงตีเมืองกังแฮซึ่งเป็นต้นทางเสียก่อนด้วยหองจอเจ้าเมืองกังแฮนั้นสติปัญญาน้อยทั้งประกอบด้วยโลภนักทำร้ายแก่ไพร่บ้านพลเมืองให้ได้ความเดือดร้อนราษฎรทั้งปวงช่างหองจออยู่แล้วนำใจนั้นก็ประมาทมิได้ซ่องสุมทหารจัดแจงเรือรบเรือไล่และอาวุธไว้ป้องกันรักษาเมืองหากเห็นด้วยข้าพระเจ้าและท่านจะยกไปครั้งนี้ก็จะได้เมืองกังแฮโดยง่ายหากได้เมืองกังแฮแล้วจึงยกไปตีเมืองเกงจิ๋วก็จะได้ทหารใหญ่น้อยเป็นอันมากแล้วจึงค่อยยกไปตีเอาเมืองเสฉวนเมื่อได้เมืองเสฉวนแล้วท่านจะคิดการใหญ่หลวงให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ก็เห็นจะสมความปรารถนาซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงกล่าวว่าอันความคิดของท่านซึ่งว่ากล่าวทั้งนี้อุปมาเหมือนเอาทองมารองรับหยกแล้วจัดแจงทหารได้สิบหมื่นให้จิวยี่เป็นนายทหารใหญ่บังคับบัญชาทั้งทัพบกทัพเรือให้ลิบองกำเหลงตังสิทธิ์คุมทหารเป็นกองหน้าส่วนกวนเป็นทัพหลวงแล้วยกทัพเรือไปตีเมืองกังแฮพร้อมกับให้กองทัพบกรีบยกตามไป ฝ่ายทหารกองลาดตระเวนเห็นกองทัพยกมาดังนั้นก็เอาเนื้อความเข้าไปบอกแก่หองจอว่าบัดนี้ซุนกวนยกกองทัพบกแล้วเรือมาเป็นอันมากหองจอได้ฟังดังนั้นก็จัดแจงทหารในเมืองกังแฮได้สิ้นเชิงแล้วให้โซหุยเป็นแม่ทัพบกให้ตันจิ๋วและเต็งหลงเป็นกองหน้ายกทัพเรือออกไปตั้งรับอยู่ณปากน้ำเมืองกังแฮฝ่ายตันจิ๋วและเต็งหลงเมื่อยกมาถึงปากน้ำนั้นก็ให้เรือรบทั้งปวงทอดสมอเรียงลำกันไปเป็นหน้ากระดานจึงเอาเชือกใหญ่ผูกโยงต่อๆกันทุกลำหวังจะมิให้เรือนั้นเหไปมาได้แล้วให้เอาเกาทันเตรียมไว้ทุกคนฝ่ายกองทัพเรือส่วนกวนครั้นยกมาถึงปากน้ำเมืองกังแฮจึงให้พลแจวทั้งปวงรีบแจวจะหักเข้ามาในปากน้ำฝ่ายตันจิ๋วและเต็งหลงเห็นดังนั้นก็ให้ทหารเอาเกาทันระดมยิงต้านทานไว้เป็นสามารถเหล่าทหารของซุนกวนเห็นว่าจะเข้าไม่ได้ก็ถอยไปประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ให้ทอดสมอตั้งมั่นอยู่กำเหลงจึงปรึกษากับตังสิทธิ์ว่าตัวเราเป็นแม่กองทัพหน้าครั้นจะนิ่งอยู่เช่นนี้ก็ไม่ควรจำจะจัดเรือเร็วให้ได้ประมาณร้อยลำบรรจุคนลำละห้าสิบคนยี่สิบคนนั้นสำหรับให้แจวเรือส่วนทหารอีกสามสิบคนนั้นสำหรับถือเครื่องสาตราวุธรบพุ่งฝ่าเข้าไปตัดเชือกซึ่งผูกโยงเรือนั้นเสียให้ได้เห็นกองทัพเรือเมืองกังแฮก็จะแตกตั้งศึกเห็นชอบด้วยจึงจัดจางเรือเร็วและทหารได้ครบตามคำของกำเหลงแล้วก็ตีฝ่าเข้าไปฝ่ายทหารของตันจิ๋วและเต็งหลงก็เข้ารบพุ่งตะลุมบอนกันและเหล่าทหารของกำเหลงและตังสิทธิ์ก็รีบแจวเรือบุกบันเข้าไปเอาขวานโปเถาตัดสายสมอและเชือกใหญ่ขาดเรือรบทั้งปวงก็แหกซ้ำระสายไปแต่กำเหลงนั้นอาจสามารถโจรขึ้นเรือของเต็งหลงได้ไล่ฆ่าฟันทหารและตัวเต็งหลงถึงแก่ความตาย ฝ่ายตันจิ๋วเห็นดังนั้นก็กลัวโจรลงเรือน้อยรีบจะหนีขึ้นบกขณะนั้นลิบองเห็นกำแหลงได้ทีก็ลงเรือเร็วช่วยทหารรีบแจวเข้าไปแล้วเอาเพลิงทิ้งขึ้นไปบนเรือรบเมืองกังแหไหม้เสียเป็นอันมาก พอเหลือบเห็นตันจิ๋วลงเรือน้อยหนีไปลิบองก็ให้ทหารทั้งปวงรีบแจวตามไปทันเกยทับเรือตันจิ๋วเข้าแล้วลิบองจับตัวตันจิ๋วได้ก็เอากระบี่ตัดศีรษะเสีย ฝ่ายโสหุยรู้ดังนั้นก็คุมทหารรีบลงมาหวังจะจัดเรือรบออกไปช่วยพอเห็นทหารของซุนกวนรีบจาวเรือรบใหญ่น้อยเข้ามาปะทะแล้วขึ้นมาบนบกก้าวสกัดไว้บ้างโซหุยกับทหารทั้งปวงเห็นจะต้านทานมิได้ก็พากันถอยหนีไป พอพบผัวเที่ยงขี่ม้าสกัดรบพุ่งกับโสหุยได้สิบแรงผัวเที่ยงจับตัวโสหุยได้จึงมัดแล้วคุมลงไปส่งให้ซุนกวนณเรือรบซุนกวนก็สั่งให้เอาตัวโสหุยไปจำไว้ก่อนหากจับตัวของจอได้จึงจะให้ฆ่าพร้อมกันเสียทีเดียวและซุนกวนก็คุมทหารขึ้นจากเรือรบยกตีล่วงเข้าไป ขณะนั้นกำแหลงจึงคิดในใจว่าครั้งนี้หองจอจะต้านทานไม่ได้เห็นจะหนีไปหาเล่าเปียวณเมืองเกียงจิ๋ว กำแหลงจึงคุมทหารไปซุ่มสกัดอยู่ฝ่ายประตูทิศตะวันออกทางที่จะไปเมืองเกียงจิ๋ว ฝ่ายหองจอครั้นจ้างว่าเสียกองทัพบกทัพเรือทหารก็ล้มตายเป็นอันมากซึ่งจะอยู่ต้านทานกองทัพของซุนกวนนั้นเห็นไม่ได้จำต้องละเมืองกังแฮเสียหนีไปเมืองเกียงจิ๋วถึงจะรอดชีวิต ครั้นคิดแล้วจึงพาทหารซึ่งสนิทประมาณสามสิบคนหนีออกจากเมืองทางประตูตะวันออกพอได้ยินเสียงทหารโห่ร้องสกัดทางอยู่แล้วเห็นกำแหลงขี่ม้าขวาวหน้าไว้หองจอจึงกล่าวว่าตัวเราได้มีคนเลี้ยงดูท่านมาโดยปกติเหตุใดจึงไม่ได้คิดถึงคุณเรากลับมาทรยศจะทำร้ายเราดังนี้ กำแหลงจึงตอบว่าเมื่อครั้งเราอยู่ด้วยท่านนั้นเราก็ได้ทำความชอบต่อท่านเป็นอันมากท่านก็มิได้ปูนบำเหน็จสิ่งใดแล้วซ้ำนินทาว่าเราเป็นโจรเที่ยวตีชิงกลางทะเลให้เราได้ความอัปยศแก่ทหารไพร่บ้านพลเมืองทั้งปวงเหตุใดท่านยังมีหน้ามาต่อว่าว่ามีคุณต่อเรานั้นควรอยู่แล้วหรือ ของจอได้ฟังดังนั้นก็คิดว่ากำแหลงนี้พูดจาองอาจจะทำร้ายตนให้ได้ครั้นจะอยู่สู้รบก็เหลือกำลังจึงทิ้งทหารเสียขับม้ารีบหนีไปแต่ตัวผู้เดียวกำแหลงเห็นดังนั้นก็รีบขับม้าตามไปพอได้ยินเสียงโห่ร้องหนุนมาข้างหลังเป็นอันมากครั้นเหลียวมาก็เห็นเทียพาดคุมทหารตามมา กำแหลงเป็นคนโลภจึงคิดแต่ในใจว่าหากจะละไว้ช้าเทียพาดกับทหารทั้งปวงก็จะตามจับหองจอได้ความชอบก็จะอยู่กับเขาจำเราจะรีบทำการเสียก่อนแล้วกำแหลงก็ขับม้ารีบตามขึ้นไปใกล้จะทันจึงเอากาวทันยิงไปถูกของจอตกม้าตายแล้วตัดเอาศีรษะกลับมาให้ซุนกวนซุนกวนก็มีความยินดีจึงให้เอาศีรษะของจอใส่ถังผนึกไว้แล้วกล่าวว่าหากเรากลับไปถึงเมืองจะได้เอาศีรษะของจอนี้ซึ่งศพบิดาเราให้หายความแค้น จึงตั้งกำแหลงให้เป็นนายทหารแล้วปรึกษาแก่เตียวเจียวว่าเราจะคิดทำการต่อไปจำต้องแบ่งทหารให้อยู่รักษาเมืองกังแฮบ้างหรือไม่ เตียวเจียวจึงกล่าวว่าอันเมืองกังแฮนี้เป็นทางเปลี่ยวกันดารนักจะแบ่งทหารให้อยู่รักษานั้นไม่ได้ประการหนึ่งซึ่งท่านจะยกไปตีเมืองเกงจิ๋วนั้นเห็นทหารจะได้ความลำบากนักเพราะเหตุว่าเล่าเปียวรู้ตัวก็จะเตรียมเตรียมป้องกันรักษาเมืองไว้เป็นมั่นคงขอให้ท่านยกกองทัพกลับไปเมืองกังตังก่อนบำรุงทหารไว้ให้มีกำลังฝ่ายเล่าเปียวรู้ว่าหองจอตายแล้วก็จะมีใจโกรธเห็นจะยกกองทัพมาตีเมืองกังตังหวังจะแก้แค้นซึ่งเสียหองจอนั้นเราจึงจะยกออกตั้งรบพุ่งนอกเมืองแล้วคิดอ่านเป็นกลอุบายเห็นจะจับตัวเล่าเปียวได้ซุนกวนเห็นชอบด้วยจึงเลือกกองทัพกลับมาถึงเมืองกังตังแล้วสั่งทหารจะให้ฆ่าโสหุยเสียปัดเอาศีรษะมาพร้อมกับศีรษะของจอจะแต่งการสิ้นศพบิดาซุนเกียนกำแหลงแจงดังนั้นเมื่อข้าพระเจ้าอยู่กับของจอนั้นข้าพระเจ้าเป็นคนเสียน้ำใจโสหุยได้ช่วยว่ากล่าวให้ข้าพระเจ้าออกมาเป็นนายทหารอยู่เมืองเอียนกวนข้าพระเจ้าจึงได้ทำราชการอยู่ด้วยท่านซึ่งท่านจะให้ข้าโสหุยเสียนั้นข้าพระเจ้าจะขอชีวิตไว้ทำราชการอยู่กับท่านด้วยกัน ซุนกวนจึงตอบว่าซึ่งโสหุยมีคุณแก่ท่านเราจะยกโทษให้แต่เกรงอยู่ว่าโสหุยจะไม่สมัครอยู่ด้วยเราจะคิดอ่านหนีไปกำแหลงจึงว่าท่านไม่ฆ่าชีวิตเสียนั้นคุณหาที่สุดมิได้โสหุยก็จะมีความยินดีตั้งใจทำราชการอยู่ด้วยท่านโดยสุจริต หากโสหุยคิดเอาใจออกห่างหนีท่านไปอยู่ห่างใดตำบลใดข้าพระเจ้าจะขอเอาศีรษะข้าพระเจ้านี้ประกันให้ท่านแทนซุนกวนจึงยกโทษโสหุยให้กำแหลงแล้วเอาศีรษะของจอกับธูปเทียนไปจุดเซ่นไหว้ศพซุนเกียนผู้เป็นบิดาแล้วให้ตั้งโต๊ะเลี้ยงขุนนางและทหารทั้งปวง ขณะเมื่อทหารทั้งปวงเสพสุราอยู่นั้นเล่งทองคิดแค้นกำแหลงซึ่งฆ่าบิดาเสียร้องไห้แล้วจับกระบี่วิ่งเข้าไปในที่ประชุมทหารทั้งปวงหวังจะทำร้ายกำแหลง กำแหลงเสพสุราอยู่เหลือบเห็นเล่งทองเงื้อกระบี่ขึ้นจะฆ่าก็ตกใจยกเก้าอี้ขึ้นรับไว้ซุนกวนเห็นดังนั้นจึงกล่าวกับเล่งพองว่าซึ่งท่านจะคิดแค้นพยาบาทกำแหลงนั้นหาควรไม่เมื่อกำแหลงฆ่าบิดาท่านเสียนั้นเพราะกำแหลงเป็นทหารกินข้าวแดงของหองจอจำต้องอาสาให้ถึงขนาดบัดนี้กำแหลงก็ได้มาอยู่กับเราแล้วท่านจงเห็นแก่เราอย่าคิดพยาบาทกำแหลงสืบไปเลย เล่งพองได้ฟังซุนกวนว่าดังนั้นแล้วร้องไห้พิษสู่กำแหลงคิดแค้นมิได้ขาดแต่หากแปลงอาญาของซุนกวนจึงมิได้ว่าประการใดซุนกวนเห็นเล่งพองยังมีใจพยาบาทกำแหลงอยู่จึงคิดเพทุบายให้กำแหลงคุมทหาร ห้าพัน คนเรือรบร้อยลำไปตั้งเป็นกองลาดตระเวนอยู่ปากน้ำเมืองกังแฮแล้วตั้งให้เล่งพองเป็นนายทหารผู้ใหญ่หวังจะให้คลายความพยาบาทกำแหลงแล้วซุนกวนให้จัดแจงเรือรบและซ่องสุมทหารให้พร้อมจึงให้จิ๋วยี่คุมทหารยกกองทัพเรือไปตั้งรักษาอยู่ปากน้ำเมืองเองหอ ขณะเมื่อจิ๋วยี่มาตั้งอยู่นั้นก็ฝึกสอนทหารอยู่มิได้ขาดหวังจะให้ชำนาญและซุนกวนนั้นก็คุมทหารไปตั้งอยู่ตำบลชีสองนอกเมืองกังตังหวังจะได้ต้านทานข้าศึก นี่คืออีกหนึ่งบทที่เต็มไปด้วยกลศึกความเฉลียวฉลาดและการหลบหนีอย่างหวุดหวิดของเล่าปี่การมาของตันฮกได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการทำศึกของเล่าปี่อย่างสิ้นเชิงโดยปัญญาอันลึกซึ้งของเขาเล่าปี่จึงสามารถพลิกสถานการณ์จากผู้ถูกล่าให้กลายเป็นผู้พิชิตได้สำเร็จ แต่หนทางข้างหน้าของเล่าปี่ยังคงยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรคอีกมากมายแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป